สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับช่องออยดินดวนศรีเมืองใหม่นะครับผม หน้างานวันนี้ ขุดเอาดินอยู่ หนองบัวนะครับ มี ช็อตเด็ดๆให้ดูแน่นอนนะครับเพราะว่า ไดอาเมโครถดำลงสันล่างนะครับนี่ครับ ออกบอลเนิร์ดๆจักหน่อยนะครับผม กับทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้าซูมิโตโม่210 F6 นะครับ ซูมิโตโม่210คันแรกของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับที่เล่น รถใหญ่ซูมิโตโม่210นะครับ คันนี้มีชื่อว่าพ่อสายรุ้งเจริญพรนะครับผม โอ้โหครับกล้องชัดแจ๋วมากนะครับ ลองกล้องใหม่นะครับผม จัดไปครับทีมงานเราครับ ที่จะทำงานใหญ่ใจต้องสู้ครับผมวันนี้มี6ล้อมาวิ่งด้วยกัน7คันนะครับ วันนี้พ่อสายลุงเจริญพรนะครับ เจอดุมนะครับผมกำลังเปิดบ่อนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเวลาประมาณ8โมงถึง9โมงเช้านะครับ กับทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับผม เอาสานี่แล้วนะครับ ก็จะ ละลายน้ำลงหนอง นะครับขยายแต่งเป็นหนองใหม่นะครับ รับรองครับมีปลาไหลปลาคอ ปลาหน้าเฮาหลายแน่นอนนะครับผมสนุกกินครับผม ดูสเด็จนะครับ กับทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม เจ้าซูมิโตโม่210 F6 อุ้มเต็มๆให้ดูนะครับ โซเฟอร์ครับโดยอาจารย์จอยกันโทนซิ่งนะครับผม เจอหินหลานนะครับ ซูมิโตโม่ไม่กลัวหินนะครับ เดี๋ยวจะเอาฟันปีศาจมาใส่ตอนเย็นนะครับตอนเย็นนะครับ ตอนเลิกงานนะครับติดจัดฟันปีศาจใส่เลยครับ ตัวนี้กับพ่ในเบิร์ดปันไดนะครับแต่ว่ามันขุดหินลานบ่เขานะครับ จะเอาฟันปีศาจมาระเบิดหินลานให้ FC เบิ้งนะครับ ฝากติดตามนะครับตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องครับ เอา เบิ่งครับออกบอลเนิร์ดโดย2 สีนะครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับออกเนิร์ดครับผมโอ้โหครับ ไปแบบเนิบๆนิ่มๆนวลๆนะครับ คันต่อไปนะครับ คุมสันนะครับ117นะครับตัวแรงประจำทีมงานนะครับ เครื่องเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ มาเข้าบ่อนะครับ ใส่ร้ายเนี่ยต้องแต่งทางให้ได้ที่หนึ่งนะครับ แต่งดีๆนะครับออกประมาณก็ได้ครับ
ก็หาไปยัง
มาดูครับ ผมสันรถซิ่งนะครับ เครื่อง117นะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับผม
เฮ็ดอยู่อ่ะ
แดดขนาดพี่น้อง มาดูกันนะครับว่าจะใส่กี่ตักนะครับ ครับ หนึ่งตักครับ
เฮ็ดอยู่อ่ะ ก็หา
เยี่ยมที่
เอาเดี๋ยวไว้
เนาะ จะโทรมาอย่าง แล้วว่าเฮ็ดได้บ่ เนี่ยนี่บ่ได้ใส่รถดำทั่วเนาะมันโค โยนต่อๆกันเอา คัน ใส่ไม่โคคันเดียวเนี่ยเขาไปได้กันเด้อ ใช่ จะก็โทรบอกพ่อใหญ่ที่เซ็นสัญญา เอาพ่อหน่อยได้เข้าไปเอาพ่อหน่อยไปเปียงน้ำแล้วก็เอาพ่อหน่อยเขาโรงพยาบาล เอาเขางานโรงพยาบาล ดอกสางานโรงพยาบาลเดี๋ยวก็จังเอาเขามาหลอกน้องตัวนี้ ครับ เอ๊ะกินข้าวแล้วยังไปซื้อมาให้ได้ก่อน มาดูครับเสียคมสันครับ ตัวแดงประจำทีมงานนะครับ <laughs> ยังไม่พออีกเหรอ <laughs> ว้าว สามสาเนี่ยสามสาเนี่ยโอ้โหครับ <laughs> เป็นนะ โอ้โหครับเอ้ารอดไม่รอดครับมาดูกันนะครับตัวแดงประจำทีมงานนะครับ มาแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ อย่าด้วยครับยัดครับ รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับ ต้องรอดนะครับควันดำขนาดนี้นะครับสดเด็ดๆมันๆนะครับ ให้ FC ได้ดูนะครับผม อันต่อไปนะครับโก้40นะครับ วันนี้พ่อสายลุงเจริญพร210 F6 เราเจอดุมนะครับ6ล้อรอที่บ่อดินคันละ3คันเลย เบาๆนะ6ล้ออย่าวิ่งเร็วนะ โซเฟอร์ขับ control โดยอาจารย์จอย control ซิ่งนะครับผม ว่า ผู้ ส่ง FC ที่ ไปยังคือได้สายาโก40ฮะไปยังคือได้สายาโก40
ไปคาราโอเกะไปคาราโอเกะ
คาราโอเกะ โอ้ยออกปากครับไปคาราโอเกะนะครับ ที่เด็ดนะครับที่เด็ดทีมงานนะครับสายาโก40นะครับ ไปคาราโอเกะจ้างเสื่อง40 บาทมาเลย โอ้ยให้ไปทัวร์นะครับทีมงานเรา หยอกๆนะครับเบาเด่นกันนะครับผม ตักไปแล้วครับ1ตักนะครับ2ตักนะครับ คันนี้รถบริษัทเองนะครับ เครื่อง175ฮีโน่นะครับความมันเดียวนะครับรถศูนย์นะครับ นี่ก็รถบริษัทนะครับคันนี้เครื่อง145นะครับของมันเดียวนะครับ รถบริษัททีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองมี3คันนะครับ นี่รถร่วมนะครับเสียเจมนะครับ ทีมงานเรามีตัดตัวแดงๆนะครับผม ไม่แดงอยู่ยากนะครับกับทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรือง เอาดื่มน้ำตาครับ ดูว่าเป็นดินลานนะครับ มาดูการแต่งสระโดยอาจารย์จอยคอนโทรลซิ่งนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับผม ซูมิโตโม ตัวแดงนะครับพี่น้องครับ เท่าแก่นายนะครับที่จะเล่นแมคโครนะครับ ผมแนะนำเล่นค่ายซูมิโตโมเลยครับ เร็วแรงประหยัดทนทานนะครับ คันเด็กของผมนะครับ130 11,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่มีรั่วซึมนะครับ เปลี่ยนแค่สายไฮดรอลิก1เส้นนะครับ ที่เปลี่ยนไม่ใช่มันแตกนะครับแค่มันซึมนะครับ กลัวมันแตกก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ ปุ่มเต็มๆให้ดูนะครับ ซูโม่210 F6 นะครับ คันนี้ชั่วโมงบินอยู่ที่ 4,500 จะเข้า 5,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็สายลุงเจริญพรเรานะครับ รถได้1 ปีกว่านะครับ เอาก่อนกินข้าวเช้าจักพุทธสีหาเที่ยวนะครับเป็น10 เที่ยวครับทีมงานเรา น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ ความขยันจะพาสู่ความสำเร็จนะครับผม กล่องสัตว์เจ้าอะไรครับทีมงาน FC ครับ ดูนะครับ 175เราจะออกบอลลึกๆ ไปครับ ไปนิ่มๆเลยครับ เป็นยังมาตีครับก็เลยเปิดซ่องนี้ออกนะครับ ตะกี้เจ้าของสาวมันสูบน้ำมาให้นี่นะครับ ได้เห็นให้ดมเนี่ยนะครับ เดี๋ยว รถไถ การแต่งต่างต้อง ให้ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่เยอะนะครับ MU55 ตัวแรงประจำทีมงานเรานะครับ เปลี่ยนลงไปได้ มันเดียว ว่าละ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องออยดินด่วนศรีเมืองใหม่เด้อครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใครต้องการพุทธาทุนทีนะครับปั๊มให้ปั๊มหน้านะครับ หรือว่าเป็นงานขุดโขงน้องหน้านะครับ หรือว่าเป็นงาน ถมทีนะครับ พุทธานะครับ ดอกพุทธาใหม่ดอกซาเก่านะครับงานเกี่ยวกับไมโครนะครับ สนใจครับ เฟซหรือ ต่อไปทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับหรือว่า ทาง เพจ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าทางเบอร์โทรนะครับ 0950870438 นะครับ หนุ่มออยคนล่าฝันบริหารงานนะครับผม หรือว่าทาง Facebook ก็ออยดินด่วนศรีเมืองใหม่นะครับ กับ โอ้ ทาง YouTube นะครับออยดินด่วนศรีเมืองใหม่นะครับทาง Facebook ก็หนุ่มออยคนล่าฝันนะครับกับ เสี่ยออยดินด่วนสายแบกศรีเมืองใหม่นะครับมีสองเฟซนะครับ กับเพจนะครับทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับผม นำมาทำทีคุดสาคุดโขกข้างหน้าปั๊มให้ปั๊มหน้านะครับให้คิดถึงทีมงานเฮาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับ ราคาเป็นกันเองครับคุณภาพ รับประกันที่คุณภาพผลงานนะครับดูงานความเนียบนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ สวัสดีครับผม